เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับอยากสักแบบพี่จังครับ อย่าสักนะครับอย่าสักนะครับ เสียอนาคตนะครับ สักขึ้นหน้า แบบผมนะครับ แค่สักที่ตัวก็พอแล้วครับแต่ผมมีคำแนะนำนะครับ อย่าไปสักเลยซะดีฝ่านะครับแต่อย่างผมนี่ที่สักหน้าสักตัวคือ ผิดพลาดนะครับทางเทคนิคนะครับ เพราะความรักนะครับ มันทำให้ผมช็อตจนผมไม่มีอันทำอะไรนะครับจึงทำให้ผมสักหน้านะครับ แล้วก็ขออย่างนะครับอย่ารังเกียจคนสักหน้านะครับเพราะว่า คนสักหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีปมด้อยทุกคนนะครับ จะเป็นปมด้อยมาจากเรื่องอะไรเรื่องพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เรื่องแฟนนะครับเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับคนหน้าลายมีปมด้อยทุกคนนะครับ อย่ารังเกียจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ
ครับสวัสดีครับผมศักดิ์ดาวดำนะครับวันนี้ก็ต้องขอ แสดงความเสียใจให้กับครอบครัวของต๊ะยมทูตด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ น้องต๊ะ หลับให้สบายและไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับสิ่งอะไรที่ไม่ดีที่ทำต่อกันก็ขอให้อโหสิกรรมกันด้วย ก็ขอไว้อาลัยให้กับน้องต๊ะยมทูตด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
แต่วันนี้ เราไม่มีต๊ะยมทูตแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ต๊ะเสียแล้วต๊ะเสียชีวิตแล้ว เขาเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ เป็นเพื่อนที่ดีผมเจอต๊ะยมทูตตั้งแต่ต๊ะไม่สักหน้า ย้ายจากพิเศษทนมา รู้ไหมทำไมมันสักหน้า เพราะมีคนมองมันว่ามันหน้าอ่อน ใช่ มีคนมองไอ้ต๊ะว่าหน้าอ่อนต๊ะแม่งย้ายมาจากพิเศษทนย้ายมาอยู่กับผมที่แม่กลอง มีคนมองไอ้ต๊ะหน้าอ่อนแต่จริงต๊ะมันหล่อจริงต๊ะไม่สักหน้าแม่งโคตรหล่อเลยแม่งขาวแล้วก็มาอยู่ในบ้านผมนี่แหละย้ายมาชุดพิเศษทนย้ายมาด้วยกันพอมาอยู่ด้วยกันปั๊บ นะพอมันได้ยินคำพูดอ่ะพอมีคนพูดปั๊บอย่างเนี้ยเชื่อไหมไอ้ต๊ะแม่งซ้อมมวย พอเย็นปั๊บไอ้ต๊ะแม่งซ้อมมวยลงเลี้ยงเตะวาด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 เตะที่ผ่านไปวอดเลย คือถ้าใครมองมันหน้าอ่อนนะแม่งตำแน่นอน แม่งตำเขาแน่นอน นี่คือสไตล์ต๊ะยมทูตคนนี้ อยู่กับผมมา ไม่มีเหตุการณ์ไหนเลยที่ไม่มีต๊ะยมทูตอยู่กับผมด้วย ก่อนที่ผมจะโดนย้ายไป เขาบิน เพราะเขาบินตอนปี 47 มันมีเหตุก่อจลาจลที่ผมก่อจลาจลกันในบ้านนี่แหละแล้วมีการแบบ ทะเลาะ คือทั้งเรือนจำฮือกันมันพบญาติใกล้ชิด เชื่อไหม ตาแม่งอยู่กับผมเนี่ย ไม่ทิ้งพวกผมไปไหนเลย อยู่กับผมตลอดแล้วมาติด1 ใน 18 คน ที่เข้าตาเจ้าหน้าที่ที่สุดที่ว่าวิ่งไล่ วิ่งมีปัญหามีอะไรพวกเนี้ย นะ18 คนโดนย้ายมาอยู่เขาบินแล้วก็อยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันที่เขาบินอีก จนตาปล่อยตัวไปผมปล่อยตัวไปแล้วผมกลับมาโดนจับอีกจนผมออกมา แล้วก็มาเจอตาข้างนอกนี้โลกภายนอกนี้ ตาโลกภายนอกนี้ผมเจอมาจากไอ้ตาม ปากดำ ผมไม่รู้ว่าผมไอ้ตามันหายเงียบไปเลยทีนี้ไอ้ตามเนี่ยเป็นน้องผม ตามมันโทรมาคุยกับผมตลอดและตาอยู่แถวบ้านไอ้ตามก็เลยบอกบ่อยตาว่ารู้จักพี่หนูโพธิ์ดำไหมตาก็บอกว่ารู้จักเพื่อนกัน เพื่อนแท้เลยก็คือตั้งแต่นั้นมาปั๊บก็โทรมาตลอดผมก็เลยดึงตาเข้ามาอยู่ในโลกโซเชียล ดึงตามาอยู่กับมาถ่ายก่อนในรายการของเม่งปากดำแล้วมาถ่ายต่อรายการของโค้กซีโร่ แล้วตาก็ไปเอาดีทางด้านชกมวยไอ้ตัวนี้แม่งชอบบ้ากีฬาแน่นอน แต่วันนี้ไม่มีเพื่อนคนนี้แล้ว เพื่อนคนนี้มันจะอยู่ในใจผม อยู่ในใจพี่น้อง FC ทุกคนผู้ติดตามเขาทุกคนใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ติดตามเขา นะเป็นผู้ติดตามเขาเป็น FC เขาขอให้ทุกคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ขอคนละหนึ่งใจอโหสิกรรมให้เขาเถอะให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี